สนับสนุนข่าวโดย ไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี อาร์ เอ็ม ที ริมภูมวยไทยอะคาเดมี่ เดย์สปา
ยังอยู่กับรายการ Weekly Roundup นะคะซึ่งเราก็ยังติดตามอันดับข่าวกันอย่างต่อเนื่องเลย และช่วงนี้เราก็เดินทางมาถึงข่าวอันดับที่ ห้า ประจำสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องราวดราม่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ข้อยุติแล้วกับฉบับแก้ไขมิวสิกวิดีโอเพลงเที่ยวไทยมีเฮเนี่ยซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นที่พึงพอใจกันทุกฝ่ายเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมทางบ้านเมื่อฟังแล้วเห็นฉบับใหม่แล้วจะคิดเห็นอย่างไรไปรับชมค่ะ
แก้ไข MV เที่ยวไทยมีเฮ ยุติปัญหา
ถ้าพูดถึงแบบสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็อาจจะไม่ปิดกั้นเยอะเกินไปค่ะ แต่ถ้าทุกคนแบบความเห็นตรงกันอะไรอย่างเงี้ยคือแก้ไขปรับปรุงก็โอเคอะค่ะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้คุยกันแก้ไขกันจนมาถึงจุดที่โอเคพึงพอใจกันทุกฝ่ายแล้ว จุดตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม อืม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  นี่คือสังคมไทย
ค่ะ
เขาจะมีวิธี หาเรื่องลงได้ ได้นุ่มนวลเสมอที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครเกิดทันทศกัณฐ์สักคนหนึ่งนะ
ค่ะ
เออทศกัณฐ์เนี่ยมีอายุมาไม่รู้กี่พันปีแล้ว
อืม
นะเกิดขึ้นในวรรณกรรมของอินเดีย และเข้ามาในประเทศไทยก็ผมว่าก็เป็นพันๆปีเหมือนกันเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็มีการนำ
อืม
วรรณกรรมอันเนี้ยซึ่งเราเรียกว่ามหากาพย์เนี่ยไปทำเป็นละครในละครในคือทำเป็นโขนเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
ละครในสมัยก่อนเนี่ยห้ามไปให้ชาวบ้านดูนะเล่นเฉพาะในรั้วในวังเพราะฉะนั้นทศกัณฐ์เนี่ยไม่เคยออกจากวังมาเลยในยุคหลังเนี่ยเดี๋ยวนี้มาเล่นตามสถานที่ต่างๆได้การดูโขนเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมคิดว่ามันคล้ายๆดูโอเปร่านะ
อืม
หรือไปดูคาบุกิของญี่ปุ่น
ค่ะ
คือมันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมใช่มันเป็นศิลปะ
อืม
การแสดงใช่ แต่จริงๆทศกัณฐ์ก็คือก็คือตัวละคร
ค่ะ
ทีนี้เรื่องมันเกิดขึ้นมาว่า เรา เราไปสวมทศกัณฐ์นานๆเข้าจนกระทั่งวันหนึ่งเราคิดว่าเราเป็นทศกัณฐ์
อืม
หรือว่าทศกัณฐ์เป็นของเราคุณเข้าใจไหมอ่าทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดความรักความหวงแหน
ค่ะค่ะ อืม
เรื่องมันเกิดขึ้นจากว่า ถ้าเริ่มเริ่มเริ่มแต่แรกเนี่ยมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ ให้ความคิดเห็นและอีกฝ่ายหนึ่งก็จะให้ความคิดเห็นออกมาเรื่องนี้จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมจะเกิดปัญญาและความรู้
ค่ะ
แต่พอดีมันเริ่มปุ๊บมันมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น
อืมอืม
มันก็เป็นวิวาทะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ทีนี้พอเป็นวิวาทะไอ้หน่วยงานกลางที่มันรับเรื่องนี้มามันทำไงอ่ะใช่ไหม ก็ แบบไทยๆ ประนีประนอม compromise
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแก้นิดนึงนะอันนี้ happy นะนี่พอใจนะ
ค่ะ
ความจริงเรื่องนี้เหรียญอีกด้านหนึ่งผมจะพูดนะ
อืม
ถ้าเป็นผมเป็นคนทำมิวสิกวิดีโอรุ่นนี้นะ อันนี้นะ ผมจะเอาดอกไม้ไปกราบคารวะอาจารย์รัตดา
ค่ะ
ตั้งสุภาชัย
อาที่
คนที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมา
อาที่เป็นคนออกมาเรื่องนี้ตอนแรกนะคะ
เพราะคุณรู้ไหม หนังเรื่องนี้นะในแง่เทคนิคการผลิตธรรมดาธรรมดามาก
ค่ะ
แต่ถ้าจะโด่งดังมีคนรับรู้ทั้งประเทศได้ขนาดนี้นะถ้าจะต้องซื้อเวลาในการเผยแพร่คุณจะใช้เงินไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทคุณฟังไว้เลย
เออค่ะ
อะ ถ้าถ้าเขาไม่พูดขึ้นมาเขาไม่เอาเรื่องขึ้นมานะไม่มีใครคนไทยก็มองทศกัณฐ์ก็เฉยๆอยู่แล้วนะแต่เรื่องนี้เนี่ย
อาค่ะ
คือว่า ดังโดยไม่ได้ plan มาก่อน
อา
ไม่ไม่ได้สร้างเรื่องเพื่อจะดัง
ไม่ต้องเสียตังค่าโฆษณาอีกต่างหากนะคะโอ้โฮยอดวิวใน
โอ้ เรื่องอย่างนี้นะ
YouTube เพียบเลย
เออต้องต้องต้องขอบคุณเขานะตอนนี้คนไทยรู้จักทศกัณฐ์รู้จักพระรามรู้จักรามเกียรติ์จมเลย
ขอบคุณนะคะ ค่ะ อะ ก็เรียบร้อยได้ข้อยุติลงตัวผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เอาละค่ะ ไปดูกันต่อนะคะที่ข่าวอันดับต่อไปจากดราม่าในประเทศไทยไปดูที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างค่ะ เพราะว่านี้เป็นเรื่องราวที่มีการแถลงการออกมาจากรัฐมนตรีกลาโหมของจีนนะคะว่าก็ออกมาเปิดเผยว่าพลเรือนของจีนเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวสำหรับการเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สามได้แล้วนะคะ ฟังอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมทางบ้านจะคิดเห็นยังไงไปรับชมกันก่อนค่ะ
จีนเตรียมพร้อมสงครามโลกครั้งที่สาม
ถามว่ากลัวไหมก็ไม่กลัวค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะเอ่อทำสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นจริง ๆ ก็ก็กลัวค่ะพี่
พอพูดถึงสงครามโลกครั้งที่สามใครก็กลัว
อืม
นะคะใครก็กลัวจังเลยนะคะเพราะมันน่ากลัวนะคะ
คือ คืออย่างนี้เอ่อเรื่องของจีนเนี่ยนะจริงๆข่าวนี้เป็นข่าวที่ไม่ใหญ่นะ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็จริงๆแหล่งข่าวหลายแหล่งข่าวก็ไม่ได้นำมาเผยแพร่เยอะแต่ผมเองผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
อืม อืม
นะฮะเพราะว่า คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยว่าคือคือนายชางวันกวนอันนี้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมจีนนะ
ค่ะ
นะฮะฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะเลยนะ
อืม
คือจีนเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดมาก ในยุคล่าอาณานิคม
อืม
คุณรู้ไหมทุกคนลงกินโต๊ะจีนหมดเลย
ค่ะ
อังกฤษสเปนเยอรมันญี่ปุ่น อเมริกาด้วยอะไรเงี้ยเข้าไปเนี่ยเอาเรือปืนเข้าไปแล้วก็ยึดเอาไอ้นนเอาไอ้นี่นะ
อืมๆ อืม
ตัวอย่างง่ายๆก็คือฮ่องกงเนี่ย
ค่ะ
อังกฤษชนะสงครามฝิ่น
อืม
เอาไปเซ็นสัญญาไปเก้าสิบเก้าปี
อื้อฮือ
อ่าโปรตุเกสเอา มาเก๊าไป
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้คืนจีนหมดแล้วนะแต่จีนที่จีนเจ็บปวดก็คือจีนไม่สามารถปกป้องตัวเองได้
อาๆค่ะ
เพราะเพราะหลังจากสงครามยุติแล้วเลยนะสิ่งที่จีนทำก็คือเหมือนกับ คำว่าอะไร Hidden Dragon นะ
อืม
นะมังกรที่มันซุกตัวแล้วก็เก็บสะสมเขาสะสมสองอย่างอย่างหนึ่งก็คือ
อืมๆ
ความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและเงินทอง
อาแน่นอนนะคะ
อีกอันหนึ่งก็คืออาวุธ
ค่ะ
พอถึงวันนี้เนี่ย ยังไม่มีใครรู้ว่าอาวุธจีนเนี่ยมีความทันสมัยแค่ไหน
อืม
แต่หลายคนคิดว่า จีนไม่กลัวไม่แพ้ใคร
ค่ะ
เขาประกาศอันนี้ขึ้นมานะพร้อมอีกคำหนึ่งนะพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ก็คือหนึ่งฟิลิปปินส์เนี่ย
อืม
ทำตัวเอียงออกไปจากอเมริกาซึ่งเป็นมิตรสนิทมาก
ค่ะ
ไปสนิทสนมกับจีน
จีนรัสเซียนะคะ
เออแล้วก็จะเจรจาหมู่เกาะ ด้วยสันติภาพ
อืม
นะฮะอีกอันหนึ่งก็คือในแถลงการณ์อันนี้มันมีคำระบุขึ้นมาคำหนึ่งว่า จีนจะเฝ้ามองกองทัพเรือของออสเตรเลีย
อืม
ถ้าออสเตรเลียเอานำกองทัพเรือเข้ามาวิ่งในย่านนี้เขาถือว่าคุกคามเขาแล้วเขาพร้อมที่จะ strike ทันที
ค่ะ
strike ก็คือยิงทันที <laughs> คุณเข้าใจไหมทีนี้ทีนี้อย่างนี้เราฟังอย่างนี้มันน่ากลัว
อื้อฮือ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนทั่วโลกรู้ว่าสงครามครั้งต่อไปเนี่ยไม่ใช่ขี่ม้ารบกันไม่ใช่ปืนเล็กยาวมา
อืม
ยิงกันนะ มันเป็นสงครามกดปุ่ม
ค่ะ
ไม่มีใครเหลือรอด
เออ
ทีนี้ ผมบอกนะอย่าไปกลัวมาก
จริงเหรอคะ?
ผมเองเนี่ยผมมีชื่อมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
อาวุธมหาปลัยเนี่ยเป็นหลักประกันความมั่นคงของโลก
อืม ประกันยังไงคะคุณเฉลิม
อ่ะ คุณมีอาวุธผมมีอาวุธ
ค่ะ
คุณกล้าใช้ไหม คุณใช้ผมก็ใช้คุณก็ไม่เหลือผมก็ไม่เหลือ
อา พังกันหมดเลยนะคะ
อ่าอ่าทีนี้ไอ้ทฤษฎีที่ใช้มือคนอื่นไปรบเนี่ยมันใช้ไม่ค่อยได้แล้วไอ้คนที่จะไปรบแทนก็รู้ว่าผมตายก่อนผมก็ไม่ไป
ไม่ค่อยได้ผลแล้ว อาถอยออกมาแล้วนะคะ
อ่านี่ละนี่ละเพราะฉะนั้นมีคนพูดเรื่องนี้มานานมากแล้วตั้งแต่มีระเบิดปรมาณูว่าปรมาณูเนี่ยต่อไปพัฒนาไปมันจะเป็นหลักประกันความปลอดภัยให้กับโลกนี้
อืม
นะฮะมนุษย์จะต้องไปยืนอยู่ในที่ที่ตัวอยู่อย่างเหมาะสมแต่ละประเทศแต่ละสังคมไม่ใช่ไปเอารัดเอาเปรียบเขาไปกดขี่ไปข่มเหงเขามันทำไม่ได้
ค่ะ อือ ๆ ๆ
นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวมันมากแต่จีนประกาศบอกว่าผมพร้อมจะรบนะ
อา ค่ะ ก็เหมือนมังกรที่วันนี้ผงาดเต็มที่เต็มตัวแล้วนะคะ
อ่าเขาคือเขาเขาเขาออกมาพูดเนี่ย เขาไม่ได้พูดเตือนคนของเขาอย่างเดียวนะเขาเขาบอกไปทั่วโลกเลยบอกเอ้ยคุณอย่านะผมพร้อมนะผมไม่กลัวนะ
ค่ะ บอกเสียงดัง ๆนะคะ เตือนคนตัวเอง แต่ว่าพูดเสียงดัง
ใช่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 
ๆนิดหนึ่งนะคะเอาล่ะค่ะ ก็อย่างที่คุณเฉลิมบอก อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกไปนะ ก็ติดตามข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องแล้วกัน แต่ว่าจากเรื่องของข่าวต่างประเทศแล้วนะคะ ในช่วงหน้ายังมีอีกหลายประเด็นกลับมาที่บ้านเรากันบ้าง เพราะว่ายังมีประเด็นที่ปปช.ไต่สวนตรวจสอบนะคะ คดีของคุณยิ่งลักษณ์เกี่ยวกับกรณีน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ จะเป็นยังไง อดใจรอในช่วงหน้า ช่วงนี้เราพักสักครู่ค่ะ